ก็สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้เราก็ อยู่กับช่างหยองเหมือนเดิมครับ พบกันห่างหายไปนานครับผม วันนี้เราก็มีเคสรถเสียนะครับ เมื่อเช้าน้องจะไปโรงเรียนก็ มาเสียอยู่ กลางทางก็แอบเข้าข้างทางครับ นะครับเราก็อยู่กับเจ้าวีออสเหมือนเดิมครับ ขี่ออกมาดีๆดับครับผม ดับปุ๊บเมื่อเช้าผมก็มาเช็คระบบแก๊สระบบน้ำมัน สตาร์ทไม่ติดเหมือนจะติดแต่ไม่ติด ถอดดูน้ำมันน้ำมันมา เช็คไฟ ระบบแก๊สก็ไม่ติด วันนี้ก็มาเช็คอีกรอบนะครับ ก็มาเจอเจ้าเซ็นเซอร์ นี่ครับเซ็นเซอร์หน้าเครื่อง เดี๋ยวจะให้ดูครับ โอ้ยลำบากนิดนึงครับ นี่ ตอนนี้ก็จะมีเซ็นเซอร์เช็ครอบข้อเหวี่ยงตรงนี้ โอ้ลำบากจัง นี่ครับ จะอยู่ระหว่างใต้พูลี่ ใต้พูลี่ตรงนี้จะเป็น พูลี่หน้าเครื่อง นี่ครับเห็นไหมครับสายขาดอยู่ตรงนี้ ตัวหนึ่ง เราก็เช็คหลายจุดนะครับเมื่อเช้านี้ก็เจอ สายขาดตรงนี้จุดหนึ่ง ก็ แจ็คมันกรอบเนาะแจ็คมันกรอบแล้วก็ ลองเสียบเลยเดี๋ยวค่อยไปหาซื้อแจ็คใหม่มาใส่ สายขาดจุดหนึ่ง เดี๋ยวเราก็จะลองต่อสายข้างล่างเลยเนาะ ครับการทำของเราก็จะลำบากนิดนึงนะครับเพราะว่า เป็นที่แคบแล้วก็แม่แรงของเราก็ยกได้ไม่สูงนะครับ การที่มุดเข้าใต้ท้องรถแบบนี้ก็ ค่อนข้างอันตรายนิดนึงนะครับเพราะว่า จะให้ดีเราก็ต้องหา พวก หินหรือว่า ถ้าเรามียางอะไหล่เราก็เอายางอะไหล่มาลองเอามาวางข้างๆกับแม่แรง เกิดเวลาเกิดอุบัติเหตุเกิด อุบัติเหตุ แม่ลงแม่แรงน้ำมันแตกแบบนี้ น้ำมันรั่วแบบนี้ มันก็จะได้ มาค้ำกับยางของเรานะครับ ถ้าจะให้ดีถ้าทำอยู่บ้านเงี้ยก็หา ขาโครงขาค้ำ ถ้าไม่มีก็หาไม้ หลายๆชั้นมาลองไว้ ตอนนี้เราก็ปอกได้แล้วข้างนึง ตอนนี้ก็จะอยู่ข้างถนน เดี๋ยวผมก็จะ ปอกต่อแล้วก็ขับกลับบ้านนะครับ แล้วค่อยไปบัดกรีที่บ้านอีกทีหนึ่ง มันก็อาจจะเป็นทำงาน ซับซ้อนสองต่อ แต่ เราก็ไม่ต้องไปเสียตังค์รถลากนะครับ เคสนี้ถ้าใช้รถลากไปหาช่างก็น่าจะหลายบาทอยู่ ถ้าเรียกช่างมาก็ นอกสถานที่ พอเขาได้สตาร์ทรถออกมาเขาก็คิดสองร้อย สามร้อยตามระยะทางเลยครับ ยังไม่ได้คิดค่าซ่อมนะ ถ้าคิดค่าซ่อมก็อีกต่างหาก อันนี้ผมก็ไม่อยากถอดเยอะ เดี๋ยวค่อยไปรื้อต่อที่บ้าน อันนี้ก็ยังเป็นข้อโชคดีนะครับที่ รถมาเสียอยู่ที่ตรงนี้ ดีไม่ไปเสียอยู่ในตลาดหรือหน้าโรงเรียนอย่างเงี้ยถ้าเสียอยู่หน้าโรงเรียนนี่ซวยเลยครับ น่าจะโดนไปอีกสี่ร้อยครับทำให้ จราจรติดขัดแล้วก็ ต้องเสียค่าลากอีกมหาศาล เขาคิดแพงนะครับในเมืองไม่เหมือน อยู่แถวต่างจังหวัด ลากนิดเดียวก็พันหนึ่งเลยครับ นี่ยังดี ที่มาเสียอยู่แถวหน้าบ้านไม่ไม่ไม่ได้ออกไปไกลเขต ไม่ได้เข้าไปเขตชุมชน ก็ยังถือว่า มีข้อดีอยู่ ความโชค ร้ายก็ยังมีความโชคดีแอบแฝงอยู่เนาะ โอเค อันนี้ก็ยังไม่ต้องพันก็ได้ครับ เดี๋ยว ต้องเอาไปล้างแล้วก็บัดกรี สายดีๆ โอ้ลำบากนิดนึง บูม บูม สตาร์ทดูครับ สตาร์ทเครื่อง เดี๋ยวเราก็อ่ะเดี๋ยวลองสตาร์ทนะครับ อ่า มาเลยครับ ครับ นี่เราก็ใช้แม่แรงสองตัวนะครับเพราะว่ารถผมเตี้ยมาก นี่เอาตัวนี้ เอาลงเอาลงเยอะๆเลย ตอนนี้เราก็เทสเครื่องติดแล้วนะ แล้วเราก็ จะถอยแม่แรงลง อ่ะพอก่อนเอาตัวนี้ลง ทำไมเราต้องขึ้นสองตัว ทำไมเราต้องขึ้นสองตัวเพราะว่า เผื่อ การเกิดอุบัติเหตุน้ำมันลงน้ำมันรั่วแบบนี้ ตัวนี้ ร่วงมันก็จะเหลือตัวนั้นค้ำอยู่ เพราะว่าเรามุดใต้ท้องมันก็ค่อนข้างอันตรายนิดนึง โอเค
สุดยังเอาตัวนี้ออกก่อนครับ อ่ะเอาไปเลย เอาไม่ได้ยกตัวนั้นขึ้น ยกหมุนขวาเนี่ย แม่แรงเราจะยาวกว่าครับแม่แรงเรายาวพอเรายาวปุ๊บ มันก็ค้ำ หันออกนอก หันมาเนี่ยนอก เออเนี่ย พอพอพอเอาออกได้แล้ว นั่นแหละอ่ะหมุนลงอย่างนี้ ปั๊บ โอเคเรียบร้อย นี่ครับสาเหตุที่ใช้สองตัวเพราะว่าแม่แรงตัวนี้เราเข้าไม่ได้ เราก็เลยใช้สองตัวไปเอาไปเก็บ ที่เดิม
ชุดนี้ก็จะเป็นของ Fortuner นะครับ ของ Fortuner แม่แรง Fortuner ก็จะเป็นแบบนี้ สะดวกสบายไม่ต้องโยกครับ ปั๊บ พอยัดเข้าไปปุ๊บแล้วก็เอียงนิดนึง แล้วก็หมุนขึ้นครับ หมุนขึ้นปุ๊บ ปั๊บ พอตึงๆมือแล้ว ปึ๊บ อ่า เก็บ ตัวนี้ ตัวนี้เขาก็จะมียางล็อกอยู่ตรงนี้ อืม ปั๊บ ปั๊บ อ่า โอเค แล้วก็ ปั๊บ เรียบร้อยครับ ปิดประตู แล้วก็กลับไปรถ ในความโชคดีก็ยังมีความโชคร้ายอยู่ครับ มาเสียอยู่ข้างถังขยะ เออ นี่ เรียบร้อยครับ ปิดงาน ครับ ครับ ส่วนคลิปนี้ก็ฝากท่านผู้ชมไว้แค่นี้ครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ